อนเอาความคิดถึงที่ฝากไปนั้น
สนับสนุนโดย แมกนัมสตรอเบอรี่พานา
หน้าที่ของฉันดูแลบ้านอาหารเสื้อผ้า หน้าที่ที่ภรรยาควรทำฉันจะทำอย่างดีทำให้หมดเลยเจ้าค่ะ
หน้าที่ที่ภรรยาควรทำมีแค่นั้นหรือ
กินได้กลิ่น ช่วยจัดการกลิ่นปากต้องดาลี่ Double Action มีดาลี่มินสกัดเข้มข้น ช่วยลดแบคทีเรีย 99%ปากหอมทันที ต้องดาลี่ Double Action ใช้เลย
แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ไก่ทอดแม็กกรอบอร่อย ชุ่มฉ่ำใหญ่ทุกชิ้น Chicken Fair Set เริ่มต้นเพียง 199 บาท วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ขอแนะนำขนมโจ๊กรสข้าวโพดชีส หอมบึ้ม
อร่อยรสข้าวโพดชีส
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้ว
จิ้มซะขนาดนี้ ความดันไตหัวใจก็ต้องมาแล้วล่ะ เพราะในน้ำจิ้มเนี่ยมีโซเดียมสูงมาก จิ้มน้อยๆปลอดภัยกว่า ลดจิ้มลดเค็มลดโรคจากสสส
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน 12 ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ 5 เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
ยาเป่าคอซานจินซีกวาซวน ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติแก้แผลในปากและลิ้น
ดูเหมือนสะอาดแต่ทำไมยังมีแบคทีเรีย สาเหตุของฟันผุและปัญหาช่องปากเพราะแค่แปรงฟันแบคทีเรียก็ยังอยู่ ต้อง Listerine Total Care Zero สูตรไม่แสบปากผสานพลังทำความสะอาด ให้ปากสะอาดขึ้น 5 เท่า Listerine เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยาก แต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วย ใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม HMB
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ใหม่ Ensure Go Advance Pro
ไปข้ามมา
ต่างวัยต่างพันธุ์แต่แข็งแรงไม่ต่างกัน เลือกอร่อยกับ Smart Heart สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง สุขภาพดีทุกวัยให้ Smart Heart ทุกวัน
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ท้องเสียปวดท้องแน่นท้อง มองหายาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน Protex Kids Head to Toe.